อ่ะ
ยกล้อไว้นั่นแหละ
พี่สาวกับ น้องชายมาช่วยแล้ว เออกุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่ มาพาแม่ไปหาหมอหาหมอ
โอ้ยกุญแจก็เปิดสิขายอยู่นี่ไง
อ่ะ
เปิดไงอ่ะ
กด กด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับรถออกมาก่อน
กดอืม เรา เจ็บหลัง เลยต้องให้พี่สาว กับแม่มาช่วยพาแม่ ให้พี่สาวกับน้องชายมาช่วยพาแม่หาหมอ ตรวจสุขภาพ
สตาร์ทรถเป็นยังไงวะเนี่ย
<laughs> น้องสตาร์ทรถได้เป็นเดี๋ยวกัน <laughs> น้องชายรถใครรถมันเออนั่นแหละเอาขยับ <laughs>
เปิดไม่รู้ว่า
เอ้ยระวังระวังระวังน้องหมา ไอ้หน้าเดี๋ยวกันเปิดรั้วใช่ไหม ทำหน้าที่กันไป ดีนะแม่มีลูกหลายคนเนี่ย ฮะดีนะมีลูกหลายคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีเราเจ็บหลังไง
ช่วยเหลือตัวเองมั่ง
เลยต้องให้บานให้น้องชายพี่สาวนี่ลางานกันหมดเลยนะนี่
เออไม่ไม่จับนี่ไว้เออจับประตูไว้เออเออเออ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมัน
ช่วยกันช่วยกัน
แล้วรถเนี่ยไปไง ก็ไปสายรถโรงพยาบาล
ใส่ในท้ายรถก็ได้เอ้ยแต่แต่โรงพยาบาลก็มีนี่
มีแต่แผงไม่ได้ ถ้าถ้าไปสายเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว
งั้นก็ใส่ท้ายรถ เก็บเก็บเก็บ รายรายงานด้วยนะถึงโรงพยาบาล เอารถเข็นแม่ขึ้นรถ
นี่น่าจะ
ทำหน้าที่ทำหน้าที่กันไป เราเจ็บหลังไงเราไปไหนไม่ได้เลย
วายก็ไปดูแลทั่วตัวแค่มันจะย่ำแย่
เหรอ พี่ตุ้มก็ไปดูแลยายชวดเมื่อวาน ไป
ใส่ชุดเสร็จเลย
ทำหน้าที่กันไป ตรวจสุขภาพหน่อย พอดีแม่เขามีความดันขึ้นไง แล้วก็อ่อนเพลีย พอละ เดี๋ยวรอ รายงานจากพี่ๆน้องๆนี่แหละ น้องชายต้องเอารถเราไปใช้เพราะว่ารถ รถสูง เนี่ยของพี่สาว นี่ น้องชาย รอรายงานผล